โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาสอนเอาสกิน evil mr P นะครับ อย่างแรกเราเกิดมาครับ ให้เราเดินตรงไปเลย ครับ พิงก็ได้นะ เราก็เข้าไปที่ map นะครับ แล้วก็เข้า forest map หลังจากนั้นให้เราเดินตรงไปเลยนะครับ จากแบบเนี่ย จากตรงเนี้ยเราเดินตรงมาเลยนะครับ ตรงมาตรงนี้ อ่า เราจะเห็นกระท่อมปลายนาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับให้เรามามาหลังที่สามนี้แล้วเราก็จะเห็นดอกกุหลาบสีดำครับ เนี่ยให้เราเดินเข้าไปเหยียบเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็จะได้แบชครับหลังจากนั้นให้เรา reset ตัวครับ respawn แหละ โอเค หลังจากเรา respawn ปุ๊บเรากด run ครับ เข้าไปที่ mobs แล้วเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ สกิล evil mr P นะครับผมหาดูก่อนนะจำไม่ได้ด้วยว่า evil mr P มันอยู่ฝั่งไหนวะ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ครับ แล้วก็ใส่เลยครับ โอเคครับ ผมก็เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำ อี พี หน้าก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ